เอ้าถึงอีหลีครับเฮ้ยโอ้ ได้อีหลีนะครับโอ้โห ไงครับครับไงครับครับอืม อืมโอ้หมานอีหลีครับมื้อนี้ ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับครับวันนี้ก็มาช่วงเย็นๆนะครับมาหาวาสิมาหาเลาะเบิ้ง เอียนนะครับหรือปลาไหลนะครับนี่อยู่สานิดหน่อยข้างหน้านี่นะครับอันนี้ นี่ครับน้องเพิ่นกำลังหาหูอยู่นะครับข้างล่าง มาหากับน้องนะครับ เยี่ยมนี่ครับเป็นเยี่ยมหมูนะครับ หมูหน่อยนะครับครับนี่ครับเบ็ดกระบอกได้พร้อมมาได้นะครับลองมาใส่เบิ้งนะครับ เป็นเบ็ดใส่ป่าเฮาธรรมดานะครับนี่ครับเดี๋ยวจะลงไปใส่นี่กับน้องนะครับเดี๋ยวจะให้น้องใส่นะครับ ครับไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับ ที่ใส่น้ำกันนะครับนี่ครับจะเอาใส่ไม้นะครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับ ครับไปครับเสร็จหลังแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังที่สองนะครับหลังนี้ เอา ไม่กินพร้อมนะครับกินเลยนะครับน้องเพิ่นว่า เอาคือเร็วเด้อครับ ปล่อยไปสักพักก็นะครับเอากินอีหลีครับดึงดึงเชือกแล้ว โอ้กินเร็วนะครับ วางลงกินปุ๊บเลยหูดึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักนะครับ นึกว่าบ่มีนะครับโอ้นี่โอ้ดึงแล้วครับโอ้ รวยจะเห็นบ่นะครับเสียกดึงไปแล้วครับเนี่ย โอ้โห อืม บ่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งน้ำกันนะครับ โอ้ครับดึงไปเลยนะครับ กำลังลองเบิ่งนะครับพายุบ่นะครับ ติดติดบ่
ว่ามันน่าจะไข่
ไข่ ยังกินอยู่ยังกินอยู่นะ หึ หลุดเลยมั้ง ดึงบ่ อืมไปเลย โอ้ยไปเลยนะครับ อืม ไปครับเดี๋ยวไปหารอเบิ้งใส่ไปก่อนนะครับมัน มันค่ายนะครับ ครับน้องเพิ่นก็หารอใส่น้ำตาฟังนะครับ ใส่ไปเซ็ตไปสองหลังแล้วนะครับ เป็นสระหน่อยๆสระหน่อยข้างหน้านะครับกลางทุ่งนานะครับนี่ ก็สีน้องพอรอใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันอีกที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็มีดึงนะครับ แต่กระทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกที่นะครับอยู่นี่ เดี๋ยวใส่จักหลังนะ
สี่หลัง
สี่หลังเดี๋ยวใส่สี่หลังนะครับน้องคนว่า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลุ้นรอดูน้ำกันหลังที่มันดึงนะครับอีกที่ หูหนึ่งนะครับอยู่นี่ ไอ้เคยมาขุดตั้งแต่ไอ้สูบสระใหม่ๆนะครับตัวนี้ว่ารู้ว่ามันจะยั่งบ่นะครับ จะลองเบ็ดใส่ไว้นะครับในถ้ำนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็รอเบิ้งน้ำกันนะครับ ครับวันนี้เขาก็ใส่หูในถ้ำเนี่ยนะครับ บ่รู้ว่ามันสิมีโตบ่นะครับ ลองใส่ไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเขาก็มาลุ้นหลังนี้น้ำกันนะครับ หวานสียั่งบ่มันดึงอยู่นะครับบางหันนี่ เอาไม่ดึงสูอยู่นะครับไม่ดึงสูอยู่นะครับ บ่รู้ว่าจะยั่งบ่ ติดบ่ ติดบ่ เอ้าถึงอีหลีครับเอ้ยโอ้ ได้อีหลีนะครับ โอ้คักคักครับใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับหู้นี่ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อ ครับกัดใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยาวมากนะครับเมื่อกี้นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ <laughs> แห้งนะครับจับมาได้เลยครับเบื้องเหี่ยวก็ได้นะครับ นี่ครับ ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเขาไปเอาค่าน้ำกันกับ จะกลับบ้านนะครับไปเบิ่งเอาคาออนขึ้นเมฆลวกน้ำนะครับนี่ สวนหน้านี่นะครับ แล้วก็คอยมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้านะครับที่เดียวปลาสิมีโตบ่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเอาคาก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ คาอ่อน ครับป่าเป็นของหน้านะครับหน้าอยู่บ้านนะ หาซับเอานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปแกะลวกนะครับ เป็นนอนอ่อนมันพวกนี้ ไปครับเดี๋ยวหาเบิ่งน้ำกันนี่ครับนี่ข้างมือนี่ นะครับ โย สับหักนะครับบ่ได้หัวเลยนอนนี่ เดี๋ยวจะนอหัวบ่ได้ อืม ได้อยู่ครับหัวนี่ ดินแกนนะครับเลยเอายากจะหน่อย ครับสรุปเย็นนี่กะได้ปลาไหลมาตัวนึงนะครับที่มาใส่ใส่ไว้ซี่หาหลังนะครับได้ปลาไหลมาตัวนึงนะครับ นี่ครับไปสับขามาเมื่อกี้นี่นะครับก็ได้ไปลวกอยู่นะครับนี่ ครับสับปลาปลาตรงนี้คู่สาของหน้าเพิ่นนะครับนะครับหน้าเพิ่นก็มาเอาง่วแล้วนะครับจะเข้าคอกง่วอยู่ข้างหลัง ครับจังไดกะ คอยมาล่อรุ่นอีกที่นะครับตอนเช้านะครับปลาไหลนะครับใจไว้ซี่หาหลัง สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับสิพามาเช็ค เบ็ดปลาไหลนะครับที่ใส่ไว้เมื่อวานกับน้องนะครับน้องเติ้ลนะครับที่ใส่ไว้เมื่อวานว่าจะถึกหรือบ่ถึกจังไดนะครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะครับนี่ครับข้างล่างนี่ครับไปครับไปเบิ่งนำกัน ครับมาเบิ่งหลังแรกนำกันนะครับนี่ บ่รู้ว่าจะมีบ่ บ่กินนะครับหลัง นะครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันหลังที่สองนะครับสระนี่ใส่ไว้สองครับหลังที่สองห้องสระนี่นะครับใส่ไว้สองสระนะครับสระนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่ครับ เสียกตึงจังหน่อยอยู่นะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีตัวบ่ครับ เป็นยังไง บ่มีนะครับโอ้ หูใหญ่อยู่นะครับนึกว่ามีป่าบ่มี มีบ่ ดึงบ่ ตึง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 
โดนโดนโดน สูมืออยู่สูมืออยู่
โอ้ นึกว่าบ่ถึกนะครับบางหันนี่โอ้เป็นตัวตัวใหญ่แห้งนะครับหูมันใหญ่อยู่นะครับหูนี่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาโอ้โห ใหญ่ครับครับใหญ่ครับครับอืม ครับอืมตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้หมานหมานหมานนะครับสารนี่เด็ดตัวนึงนะครับ อืมไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับอีก สี่หลังนะครับอยู่ข้างล่างนะครับไปครับไปเบิ้งน้ำกัน ครับกลับมาถึงจุดที่เขาใส่ไว้เมื่อวานแล้วนะครับสาหน่อยนี่นะครับมื้อนี้ก็เป็นคือจังหนาวหนาวจังน้อยนะครับมื้อนี้ลมก็แห้งจังน้อยครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับสานี่สิมีตัวบ่สาเมื่อกี้ก็ได้มาตัวนึงนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับสา ครับหลังแรกของเฮานะครับน้องว่าเสียกตึงเนี่ยนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะติดบ่นะครับ ไปได้มีบ่ ดึงบ่ ดึงอยู่ บ่ดึง ติดยังไงนะ
เอียน
ติดเดียน
โดนโดน
อ๋อโดน
โดน
อืมมีครับนี่นี่เลยครับ มาล้วนสิเห็นว่านะครับโอ้นี่เด็กขึ้นมาครับ
มาแล้ว
อืม โอ้หมานนี่ลีครับมื้อนี้ อืม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อนะครับ ครับอันนี้หลังในถ้ำนะครับบ่บ่น่าจะถือหรือมั้งครับมันเสือกบ่ตึงนะครับ โอ้บ่มีอีหลีนะครับ ไปเถอะครับไปลุ้นน้ำกันหลังที่สามนะครับ ไอ้น้องกำลังดูนะครับว่ามีบ่ว่ามีนะครับหลังนั่นก็ได้ และหลังสุดท้ายนะครับนะน้องใส่อยู่ฝั่งทางนั้น เสือกตึงบ่ ตึงบ่
บ่
บ่ตึง
ตึงอยู่ตึง
ตึงอยู่แม่นบ่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับใกล้ๆนะครับ ครับบ่ถือนะครับ หลุดไปแล้วมั้งครับปล่อยค่ายไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานน้ำกันนะครับหมดแล้วครับเบ็ดมือนี้ ครับสรุปวันนี้นะครับก็ได้สองตัวสามกับตัวเมื่อวานนี้นะครับนี่ปลาปลาไหล ครับ สามตัวก็เมื่อวานนะครับมื้อนี้ได้ทั้งมื้อเช้าได้สองนะครับกระหมานอยู่นะครับมื้อนี้ ก็ได้รุ่นอยู่ ครับปากก่อนจะจบคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องเติ้ลนะครับที่พามาหาเลาะใส่ ไอ้เบ็ดปลาไหลนะครับมื้อนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละนะครับอยู่บ้านอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ครับก่อนจะจบคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่เข้ามาดูมาชม กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นะครับ คลิปหน้าที่มีหยังใหม่ๆมาลงให้เบิ่งก็รอติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ